มีใครชอบถ่ายรูปดาราศิลปินกันบ้างไหมครับผมในงานที่เราต้องการจะถ่ายดารานะครับให้มันอยู่แบบใกล้ๆนะครับแน่นอนว่าหลาย ๆ ครั้งนะครับเราไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้ตัวดาราได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังอยากจะได้รูปถ่ายของดาราที่เราชื่นชอบนะครับเราก็ต้องการกล้องหรือว่าเลนส์ที่มันซูมได้ไกลๆนั่นเองนะครับผมซึ่งหลาย ๆ คนนะครับที่ผมเห็นว่าเขาไปตามถ่ายดารากันเนี่ยหลัก ๆ เลยอุปกรณ์ที่เขาเอาไป สอง อย่างเลยนะครับหนึ่งก็คือกล้องกับเลนส์ที่มีระยะซูมที่ค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็สองเลยก็คือเก้าอี้ครับผม อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะครับ คือเขาจะเอาเก้าอี้แบบพกมาส่วนตัวเลยครับ เพื่อที่เขาจะได้ยืนสูงเหนือกว่าคนดูปกติทั่วไป แต่แน่นอนว่ากล้องนะครับผมก็มีขนาดแล้วก็น้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณต้องการถือมันเป็นระยะเวลาเป็นชั่วโมงเนี่ยนะผมบอกเลยว่ามีล้าแล้วก็มีเหนื่อยแน่นอน เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งทางเลือกของเราก็คือมือถือของเรานั่นเองนะครับผม ถ้าเรามีมือถือที่สามารถที่จะถ่ายซูมไปไกลๆได้ แล้วก็ภาพยังคมชัดอยู่นะครับ ก็ถือว่าดีใช่ไหมครับผมในการที่จะถ่ายดาราศิลปินที่เราชื่นชอบ และมือถือของผมนี่นะครับผมก็มีซูมมาให้ถึง ร้อย เท่าเลยนะครับผมเรียกได้ว่าต่อให้ดาราคุณอยู่อีกฟากเวทีฟากสนามฟุตบอลเนี่ยคุณก็ถ่ายได้นะครับผมมาดูเคสตัวอย่างกันดีกว่าครับผมได้ไปงานเหมือนเป็นมินิคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งนะครับผมที่มีพี่ส้มมารีแล้วก็น้องไบรท์นะครับผมที่เป็นดาราศิลปินนะครับเขามาขึ้นเวทีนะครับผมก็ลองดูระยะของผมนะครับผมอยู่ห่างจากเวทีเนี่ยน่าจะอยู่ห่างประมาณสักครึ่งสนามฟุตบอลได้นะครับผมผมก็ลองทำการเอาเจ้ามือถือของผมนี่นะครับผมซูมเข้าไปใกล้ๆดูนะครับก็สามารถที่จะได้ภาพคมชัดไปลงรูปเนี่ยสบายๆเลยนะ